Hi everyone, welcome to เรียนง่ายภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษ Stop it หนึ่งความหมายหลายเวอร์ชันก็คือนอกจากคำว่า stop it ที่แปลว่าหยุดเดี๋ยวนี้ เรายังสามารถใช้ประโยคอื่นแทนวลีนี้ได้ด้วย Stop it มีการเชื่อมเสียงนะคะ ตรง P I T โดยปกติถ้าอ่านตามคำศัพท์ก็จะออกเสียงเป็น stop it แต่มีกฎการเชื่อมเสียง สามารถเชื่อมเสียงได้ก็ใช้ stop it แปลว่าหยุดเดี๋ยวนี้ ตัวอย่างประโยค Stop it, you hurt her. Stop it, you hurt her. หยุดเดี๋ยวนี้ คุณกำลังทำให้เธอเจ็บ คุณทำให้เธอเจ็บอยู่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ Hands off. Hands off. เอามือออกอย่าจับ มีความหมายเดียวกับคำว่า don't touch, don't touch แต่ hands off ก็เหมือนกันอย่าจับ เอามือออกอย่าไปโดน มีการเชื่อมเสียง S กับ O แล้วก็ double F จาก hands off เป็น hands off ตัวอย่างประโยค Hands off that coffee. Hands off that coffee. อย่าไปจับกาแฟนั้นมันร้อน Hands off that coffee. Pack it in. Pack it in หยุดทำ มีการเชื่อมเสียงสองที่นะคะ คิดกับ tin ปกติจะต้องอ่านว่า pack it in แต่มันสามารถเชื่อมเสียงได้ เวลาฝรั่งพูดก็จะพูดเร็วๆเป็น pack it in หยุดทำ ตัวอย่างประโยค
When it started to rain again, we packed it in and go home. When it started to rain again, we packed it in and go home. เมื่อฝนเริ่มตกอีกครั้ง พวกเราก็หยุดทำและกลับบ้าน
Hold it. Hold it. นิ่งไว้ ค้างไว้ เชื่อมเสียงตรง dit นะคะ ตัวอย่างประโยค Hold it, you're putting too much salt in the soup. Hold it, you're putting too much salt in the soup. หยุดก่อน เดี๋ยวก่อน เธอกำลังใส่เกลือไปเยอะมากเลยนะในซุป Must you, must you ทำไมต้อง ใช้กับประโยคที่พูดเกี่ยวกับนิสัยพฤติกรรมแบบน่ารำคาญ นิสัยเสีย นิสัยแปลกๆ ทำตัวลึกลับ อะไรแบบนี้นะคะ ตัวอย่างประโยค Must you spoil everything? Must you spoil everything? ทำไมต้องมาแย่งทุกอย่าง ทำไมต้องมาทำตัวน่ารำคาญ ทำไมต้องมาทำนิสัยเสีย Give something a rest. Give something a rest. ให้ได้พักบ้างเถอะ Kids, give the TV a rest and go to play outside. Kids, give the TV a rest and go to play outside. เด็กๆ ให้ทีวีได้พักบ้างเถอะ ออกไปเล่นกันข้างนอก Cut it, cut it แต่เชื่อมเสียงเป็น cut it หยุดทำมันไม่ดี Boys, cut it. We'll get in the trouble if you keep throwing the garlic in the kitchen. Boys, cut it. We'll get in the trouble if you keep throwing the garlic in the kitchen.
เจ้าหนูหยุดทำมันไม่ดี เราจะมีปัญหานะ ถ้าพวกเธอยังขว้างกระเทียมในห้องครัว Boys, cut it. We'll get in trouble if you keep throwing the garlic in the kitchen.
Knock it off. Knock it off. เชื่อมเสียงเป็น knock it off. Knock it off. หยุดทำ รำคาญโว้ย แบบรำคาญอะ รำคาญจริงๆ Hey, knock it off. I'm tired of hearing you two fight. เฮ้ย หยุดสักทีเถอะ ฉันเหนื่อยที่จะฟังพวกแกสองคนทะเลาะกัน
Hey, knock it off. I'm tired of hearing you two fight.
มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เดือนตุลาคมนี้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ จะสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น A ถึง Z ไปจนถึงสามารถพอที่จะอ่านออกแล้วก็เขียนได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือกดติดตาม ให้ไปกดไลค์ได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แล้วเตรียมตัวเรียนได้เลยนะคะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ